นี่ครับเจอน้องซันนี่พอดีเพิ่งเลิกเรียนใช่ไหมลูก เออเปิดเปิดแมสนิดนึง แวบนี่ อยู่มไหนแล้วตอนนี้มสองโอ้โตแล้วเนี่ยตัวใกล้เท่าครูหมูแล้วนะครับใครบอกซันนี่ตัวกระเปียกไม่ใช่นะครับนะพูดถึงเรื่องออมนี่ก็น่าใจหายนะครับช่วงนี้ก็มีปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะไม่ได้มาเล่นในแตรวงแล้ว ไปแล้วหนึ่งครับทุกคน บอกให้นอนไม่นอนจะทำแต่การบ้าน อุ้ย
เอ็มดูบ้านหนูมันเสร็จแล้ว
ฮะ ไหนดูสิ โอ้โหนี่ดูดูสะดุ้งตื่นขึ้นมายังห่วงการบ้านอีกอ่ะคิดดูดิ เออโอ้เกือบเสร็จแล้วลูกอีกนิดเดียว นอนก่อนนอนก่อนก็ได้มาเอาสีมาเก็บนอนก่อน ตื่นมาแล้วค่อยทำต่อเนาะ วันนี้น้องไม่สบายนะครับนะก็ไม่สบายมาหลายวันแล้วแหละแต่ว่า เมื่อวานไม่ได้ให้ไปโรงเรียนแล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้ให้ไปนะเพราะว่ายังมีน้ำมูกแล้วก็ยังมีไออยู่นะครับผมก็เลยให้อยู่ด้วยกันนี่แหละ <laughs> อยู่ในห้องดนตรีนี่แหละนะครับ แต่ว่าตรวจไม่มีเชื้อนะครับไม่มีเชื้อโควิดนะก็เป็นไข้หวัดธรรมดาไปหาหมอมาเรียบร้อยอ่าจริงๆคุณหมูให้นอนพักตั้งแต่กินข้าวเสร็จนั่นแหละนะเพราะว่าเด็กอนุบาลเขาจะกินข้าว แล้วก็ต้องนอนนะครับตื่นขึ้นมาอีกทีบ่ายสองแต่ว่า รายนี้บอกให้นอนก็ไม่นอนจะทำแต่การบ้านอย่างเดียว ทำงานอะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> เมื่อกี้น่าจะไม่ไหวจริงๆนะก็เลย หลับคาการบ้านเลยนะครับ นอนก่อนก็ได้ลูกตื่นขึ้นมาค่อยทำต่อ วันนี้พามาอัปเดตรั้วโรงเรียนของเรานิดนึงนะครับ นะวันนี้ช่างมาทำงานต่อได้แล้วหลังจากที่หยุดไปหลายวันเพราะว่ามันทำไม่ได้นะครับฝนตก ฝนตกต่อเนื่องมา โอ้หนึ่งสัปดาห์ติดๆเลยนะครับ นะตอนที่คุณหมูทำคลิปตอนนั้นแหละที่ช่างเขามาลงสีขาวมาลงสีรองพื้นไว้หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะเพราะว่าฝนตกตลอดนะครับถ้าฝนมันตกนี่มันทำไม่ได้นะครับ นะก็เลยหยุดไปนานนะครับหยุดไปนาน เนาะเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตเพราะว่าช่างมาทำได้แล้ววันนี้มีแดดออกมานะครับนี่ จริงๆแดดออกตั้งแต่เมื่อวานแหละแต่เมื่อวานนี้มันมันมีฝนมาด้วยนะครับทั้งแดดทั้งฝนแต่ว่าวันนี้แดดเพียวๆเลย นะคือช่างเขาอยู่ปาจีนนะครับช่างเขาอยู่ปาจีนเขาก็ไม่ได้สะดวกมาเดินทางมาทุกวันนะเนาะ นะถึงเขาจะมาตั้งแคมป์อยู่แถวนี้แต่ว่าเขาก็มีงานอื่นอะไรเงี้ย นะถ้ามันทำงานอื่นไปก่อนได้เขาก็ต้องไปเคลียร์งานอื่นก่อนนะก็ไม่เขาไม่เขาจะมานั่งเฝ้าทั้งวันเพื่อให้รอฝนหยุดก่อนแล้วค่อยทำเงี้ยไม่ได้นะครับนะอันนี้คุณหมูเข้าใจอยู่นะครับนะก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร ป้ายโรงเรียนเรานี่ก็เหลือติดบัวนะครับ ติดบัวอันนี้เขาเรียกว่าบัวนะ ไม่รู้ว่าเขาวัดกันยังไงนะครับทำส่วนโค้งมาพอดีเลยหินนี่ทำมาอีกร้านหนึ่ง แล้วก็อันนี้ทำมาอีกร้านหนึ่งหรือมาร้านเดียวกันไม่รู้นะ นะแต่ว่าอันนี้เป็นของช่างเรานะครับช่างทำกำแพงนะที่ติด นะแต่ว่าของป้ายเนี่ยเป็นช่างทำหินอ่อน ที่มาติดนะครับไม่รู้ว่าทำมาจากเจ้าเดียวกันหรือเปล่านะเพราะว่ามันโค้งเข้ากันได้พอดีนะมีเหลื่อมกันนิดเดียวเอง นะเหลือฝั่งนี้ก็เหลือฉาบเสาแล้วก็ติดบัวนะครับ เหลือติดบัวตรงนี้ ปั๊บแล้วก็ฉาบก็ทาสี นะส่วนสีล้วนนี่ก็ลงไปเรียบร้อยนะครับซ้ำรอบสองอันนี้น่าจะจบแล้วแหละ นะของช่างชุดนี้ก็มีแค่นี้นะครับตรงที่ทาสีอันนี้เสร็จนะแล้วก็ช่างชุดต่อไปก็จะมาติดรั้วสแตนเลสซึ่งสแตนเลสนี่มา standby รอตั้งนานแล้วนะ นะแต่ว่าวันนั้นมีคดีลักทรัพย์ก่อนนะครับเขาก็เลยไม่ได้เอาสแตนเลสมาลงที่นี่ เขาก็เลยยกสแตนเลสกลับไปนะไม่ได้มาฝากไว้ที่นี่นะครับไม่งั้นถ้าเขามาฝากไว้ที่นี่น่าจะแย่เหมือนกันนะ นะเพราะว่า นะวันที่เขาเอาของมาลงนั่นแหละนะครับช่วงช่วงนั้นแหละเป็นช่วงเดียวกันกับที่ขโมยเข้านะครับช่วงที่โจรเข้า เราเรียกโจรธรรมดาไม่ได้เรียกไอ้โจรชั่วนะครับ <laughs> ว่าตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนนะครับตำรวจเขาไม่ได้เร่งให้เรานะครับนะสีที่เลือกนี้เราจะเป็นสีไม่รู้เขาเรียกสีโอรสหรือเปล่า สีโอรสหรือสีส้มนะครับ สีส้มอิฐนะคุณหมูไม่แน่ใจนะครับนะตอนที่เลือกกับผอผอบอกว่าอยากได้สีโอรส นะหมูก็เลยว่าเสนอว่าสีนี้แหละนะครับมันมันซีดยาก นะถึงมันซีดมันก็มันก็ยังดูไม่จืดอยู่ดีนะครับ นะก็ใช้สีเข้มตัดกับสีอ่อนไป นะไม่รู้เสียงมอไซค์เสียงรถเข้าหรือเปล่าตอนนี้รถหึงไปหมดนะครับ เต็มไปหมดเลย ช่วงนี้ช่วงเลิกงานพอดีห้าโมงเย็นนะครับ เฮ้ยสนิ สวัสดีจ้ะ โชว์ตัวหน่อยกำลังถ่ายคลิปพอดี ไปไหนหนูไปไหน ฮะ เหรอจะกลับบ้านนี่ครับเจอน้องสนิพอดีเพิ่งเลิกเรียนใช่ไหมลูก เออเปิดเปิดแมสนิดนึง แวบนี่ อยู่มไหนแล้วตอนนี้มสองโอ้โตแล้วเนี่ยตัวใกล้เท่าครูหมูแล้วนะครับเนี่ยใครบอกซันนี่ตัวกระเปียกไม่ใช่นะครับ โอเคลูกไป จ้ะ นะก็ตอนนี้เขาอยู่มสองแล้วนะครับก็ไปเรียนกับพี่ชายบางวันที่ฝนตกแม่ก็ไปรับไปส่งนะแต่ว่าปกติก็ ขี่มอไซค์ไปกับพี่ชายพี่ชายอยู่ชั้นเดียวกับแอมนะครับมหกใกล้จะจบแล้ว วิธีติดบัวเขาก็ตรงนี้นะครับเขาจะใส่เหล็กไว้ตรงนี้ ดามเหล็กเอาลวดมัดไว้ก่อนแล้วก็โบกปูนที่หลังนะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคของช่างเขาไม่รู้เหมือนกันป่ะแต่ละช่างเขาทำเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็จะทาสีแล้วก็โบกปูนอีกสีหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับรั้วโรงเรียนสีส้ม <laughs> เรียกว่าสีส้มหรือสีไอ้นี่ดีวะสีโอรสดีวะเรียกว่าสีส้มแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคุณหมูรับหน้าเองนะครับนะเวลาที่มีคนมาบอกว่ารั้วไม่สวยสีไม่ถูกใจไม่นู่นไม่นั่นนะครับก็เพราะว่าแต่ละคนเขาชอบไม่ไม่เหมือนกันเนาะ นะอันนี้ถามว่าเราชอบไหมเราก็มองว่ามันสวยนะครับเราก็เลยทำ เราก็ใช้สิทธิ์ ใช้สิทธิ์คนที่หาเงินมาทำนี่แหละนะในการเป็นคนเลือกนะครับนะใครบอกไม่สวยก็ช่างเขานะครับนะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกตรงนี้นะ <laughs> ว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน พอดีอบตเปิดเพลง ครูหมูเคยทำเพลงให้อบตไว้เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสามหรือไงนี่แหละ นะครับอบตเขาทำโครงการทำเพลงประจำตำบลครูหมูก็เลยทำให้เขาไปประมาณสี่ห้าเพลง นะ ได้ยินไหมครับ ไม่รู้ว่าตาคนนั้นอยู่ไหนแล้วนะครับตาคนที่ติดต่อดีลงานเขาไปดีลงานกับอบตไว้ว่างบประมาณตัวนี้สามหมื่นบาท นะแต่ครูหมูบอกว่าเพลงเนี้ยครูหมูทำสองหมื่นก็ก็อยู่แล้ว นะช่วยๆกันไปอบต ปรากฏว่าเขาเบิกเงินมาสามหมื่น แต่เขาให้ครูหมูแค่สองหมื่น <laughs> นี่ก็จะเป็นลายนิดหนึ่งนะครับช่างเขาจะแลบไว้ให้ นะแลบลายไว้ให้ <laughs> เมื่อกี้เขามี แซวถามว่าสวยหรือเปล่าถามว่าสวยไหมก็แล้วแต่เขาแล้วครับ นะมันก็มีหลายแบบนะครับแต่ละคนก็สวยไม่เหมือนกันเนาะ แต่บางคนก็ไม่ถูกใจก็บอกไม่สวยแล้วนะครับนะเราก็โอเคนะรับได้นะครับ อ้าวดีอิงอิงมารับใครรับลูกหรือรับน้อง
รับน้องมิก
น้องมิกน้องมิกคือ อ๋อวันนี้ไม่ได้ซ้อมแตรวงนะครับปกติแล้วทุกวันศุกร์ก็จะนัดซ้อมแตรวงเนาะ นะแต่ว่าวันนี้ครูหมูไม่ได้นัดเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานบ่ายนะครับแล้วก็เป็นงานที่ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะเป็นงานวิ่งนะครับนะเราสามารถยืนอยู่กับที่แล้วก็ นะเล่นผิดเล่นถูกได้เลยงานวิ่งนะ <laughs> นะก็ถือโอกาสเอาเพลงที่เราต่อใหม่นี่แหละนะไปซัดกันที่นู่นเลยนะครับนะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเด็กๆก็ซ้อมกันมาแล้วที่ไม่ได้ซ้อมเพราะว่าครูหมูติดภารกิจนะครับนะก็ประเมินไอ้ ประเมินครูนี่แหละประเมินวิทยาฐานะนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือนเลื่อนขั้นเงินเดือนก็ประเมินเพื่อให้เราได้ เพื่อให้มีหลักฐานในการเลื่อนขั้นเงินเดือนนี่แหละ แต่ว่าถามว่าได้กี่ขั้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยมันก็ไม่มันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าระบบราชการมันก็เป็นมันก็ไม่ได้ได้ทุกคนเนาะก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือประเมินวิทยาฐานะนะครับนะซึ่งเกิดขึ้นในเดือนในช่วงเวลาเดียวกันนี่แหละครูหมูก็ต้องเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรเยอะแยะเลยนะครับ นะก็เลยอ๋อขอเคลียร์เอกสารก่อน จะได้โล่งๆบ้างปกติวันศุกร์นี่จะวุ่น วันศุกร์ทั้งวันนะครูหมูจะวุ่นอยู่กับการทำโน้ตเพลงนะครับแกะเพลงนะมีคาบว่างเมื่อไหร่ต้องรีบมาแกะเพลงอะไรประมาณนี้มีสัปดาห์นี้ที่ไม่ได้หัวหมุนกับการแกะโน้ตแต่ว่าหัวหมุนกับการทำเอกสารเตรียมประเมิน <laughs> นะทางผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงเขาก็บอกว่าไม่ไม่เน้นประเมินที่เอกสารนะให้ดูที่ห้องเรียนแล้วก็ดูผลสัมฤทธิ์เด็ก นะแต่ว่าก็อย่างว่านะครับวัฒนธรรมของการประเมินครูเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะ ลดเอกสารได้นะครับนะเขาจะต้องมาดูเอกสารมาดูที่นู่นนี่นั่นเพราะว่าเราไม่รู้ทำยังไงถึงจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับมันกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรไปแล้วนะครับสำหรับการทำงานเอกสารนะใครไม่มีเอกสารใครไม่จัด จัดบูธจัดแฟ้มอลังการอะไรเงี้ยถือว่า ไม่ดีไม่ผ่านนะ นะซึ่งจริงๆแล้วมันก็ขัดกับหลักความจริงนะครับนะเพราะว่าบางคนเขาก็ ถนัดในการทำ present นำเสนอให้กับ ผู้ประเมินให้กับผู้บริหารดูมากกว่าที่จะถนัดสอนนักเรียน นะครับ นะบางทีทำเอกสารทำอะไรดีนะแต่สอนเด็กไม่ดีเยอะแยะนะครับเยอะแยะ นะแต่บางคนเขาสอนดีนะแต่เขาไม่ถนัดทำเอกสารเลยนะเพราะว่าไม่มีเวลาทำอะไรประมาณนี้ก็มีอีกเยอะแยะนะครับ เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะครับแค่บ่นให้ฟังเฉยๆนะเพราะว่าคุณครูที่เขามีสิทธิ์มีเสียงอะไรใน ในเรื่องนี้เขาก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะผมเป็นแค่คนตัวเล็กๆอะไรเนี่ยก็แค่ได้บ่นให้ เอฟ ซี ฟังว่าในประเทศเรามันมีแบบนี้ด้วยนะอะไรประมาณนี้นะโอเคนะครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณพี่ก้อยพี่พศส่งของมาให้หนึ่งลังนะครับเดี๋ยวจะให้เด็กๆแกะพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มีพี่เม้งขอโทษพี่เม้งด้วยนะครับที่ส่งของมาแล้วคุณหมูไม่ได้แกะนะก็กะว่าจะแกะทีเดียวเลยนะครับนะแล้วก็ได้ข่าวว่ามีของน้องออมด้วยนะครับเออพูดถึงออมเพิ่งนึกได้ นะพูดถึงเรื่องออมนี่ก็น่าใจหายนะครับช่วงนี้ก็มีปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะไม่ได้มาเล่นในแตรวงแล้วนะครับส่วนจะไม่ได้มาเล่นจริงๆหรือเปล่านะหรือมาได้ไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวติดตามอัปเดตพรุ่งนี้นะครับคุณหมูลุ้นอยู่พรุ่งนี้ว่าจะมาหรือเปล่าถ้าพรุ่งนี้ไม่มาคือจบเลยนะนะพรุ่งนี้ถ้าออมไม่มาก็คือจบเลยต่อไปก็คงมาไม่ได้อีกแล้วนะครับนะก็คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปแล้วกันว่ามีปัญหาอะไรเนาะนะยังไงก็คอยติดตามแล้วกันนะครับนะเอาใจช่วยน้องด้วยแต่ว่า ลุ้นยากนะครับลุ้นยากบอกเลยเคสนี้น่าจะ จบแล้วแหละ <laughs> นะครับ โอเคไว้ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดดูคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เราไปเรื่อยๆในในในช่วงที่ไม่มีงานนะครับเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวคุณหมูมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ